ฟอร์มูล่าชาวดอยไง
เดี๋ยวพ่อดูเขาครับนะพ่อ
ฟอร์มูล่าวัน บอกผมซื้อบัตรไปแล้วอ่ะเนี่ย คู่ด้วยใช่ไหม
ให้เด็กๆครับ
ว่าไปเรื่อย
นั่งทั้งสองคนเลย
ใช่
เออมันจะไหลลงมา
เดี๋ยว
ไหลลงมาแล้วเบรกอย่างเงี้ย
ไม่เปล่าเราแอบหลับคนเดียวเขาก็ขี่ลงมาดูเขาครับแล้วกัน
เนี่ยฮะขับแบบเนี้ยฮะ
เบรกหน้าค่ะ
เนี่ยฮะ เข้าใจฮะเอกแนวได้ครับ
เท้าบังคับเลี้ยว มือบังคับเบรก
เอาให้แน่นะฮะขับได้นะฮะ รถแข่งชาวดอยนะครับโอ้โหฝุ่นตลบเลย อันนี้ระบบเบรก ABS นะฮะโอ้โห ฝุ่นท่วมเลยฮะ ฝุ่นตลบเลย ล้อหลุดไป เอาล้อหลุด เอาล้อหลุดไปข้างแล้วครับ ตายแล้วของใครไม่รู้น่ะ แล้วมันมียางอะไรไหมล่ะ การชีวิตมาอย่างฮะ500,000พอใช้ไหม โอ้โห ฝุ่นท่วมนะ
ล้อหลุดแล้วอ่ะ เขามีล้อสับ
เขามีล้ออะไรครับ เอาถึงแค่นี้อ่ะ
เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็ว
เอาแล้วยังไปอยู่ เอาแล้วเอาแล้วไป
เอาแล้ว
เอาแล้วล้อหลุดแล้ว เตรียมความพร้อมนะครับ เอกครับเช็คเบรกเช็คอะไรยังฮะ เช็คเบรกยังฮะ เช็คหม้อน้ำให้ดีนะฮะ เออเดี๋ยวหม้อน้ำแตก
ลมยาง
ลมยาง
ฟังนะครับคนที่จะเล่นนะครับ เราไปจากนี้ไป50 เมตร ไม่ต้องเบรกนะครับ
โอ้โหไม่ต้องเบรกเลยพี่
เตรียมเบรกไว้นะครับ ถ้าว่าไปเร็ว
ให้แล้วครับให้ไปแล้วครับ
ก็จะช้าลงช้าลงนะครับ ถ้าว่าหลอกคันที่ข้างทางตกใจเนี่ย ดึงเบรกแรงๆนะครับถ้าว่าบางคนมันก็มันไม่เบรก มันก็หลอกที่ข้างทางทันทีนะครับหลอกคันที่ข้างทางตกใจดึงเบรกมาหาตัวนะครับดึงแรงๆก็จะอยู่ทันทีนะครับ แล้วก็อีกอย่างถ้าหลบคันที่ข้างทางห้ามเอาขาลงตามพื้นนะครับถ้าเอาขาลงตามพื้นก็เกิดอุบัติเหตุได้ทันทีนะครับ
ใส่แว่นมองเห็นเหรอเห็นเดี๋ยวตกนะ
โอ้ลุ้นระทึกมากครับ เอกครับเคยขับไหมฮะรถอย่างนี้ ไม่เคยด้วยนะ โอ้น้ำนั่งมาเลยครับ ดูฮะไปแล้วครับ
ไปที่หลังค่ะพี่ไปก่อนเลยค่ะ
โอ้
มันจะไม่ไหลไงถ้าไม่เอาเบรก มันไม่ไหวมันไม่ไหว
นี่ครับพวงมาลัยอยู่ที่เท้านะฮะพวงมาลัยอยู่ที่เท้าไหนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาให้ดูหน่อยโอ้โหอย่างนี้ฮะ ทดสอบระบบเบรกก่อนครับ ระบบเบรกเป็นไงฮะ
มันไม่ไว
โอ้โห ออกตัวด้วยระบบผลักนะครับ โอ้โหไปแล้วครับ ไปแล้วผมคันสุดท้ายเพื่อนเลย
เขาได้หันทุกคน
โอ้
เดี๋ยวจะไม่เบรกเลย
เอ้ยเบรกสักนิดครับ เดี๋ยวพี่เขาผลักให้ครับ โอ้ไปแล้วครับ โอ้โหโอ้โห ช่วงล่างเราจะบินครับโอ้โห โอ้โห เฮ้ยเบาหน่อยครับ เบาหน่อยครับ โอ้โห สั่นสะเทือนมากครับ
โอ้ปวดเยี่ยว ปวดเยี่ยวเลย
เป็นไงครับ
ปวดเยี่ยวเลยครับ เขาเยี่ยวทำงาน
โอ้โหโคตรชันเลยครับพี่ ไม่นิ่มเลยฮะไม่มีความนิ่มเลยครับ เขาบอกห้ามเบรกไม่ใช่เหรอ
อ๋อเบรกอะ ไหลเหรอ
โอ้โหสั่นสะเทือนนิดนึงครับ โอ้ ลงข้างทางไปหนึ่งคันแล้วครับ เอาเราไม่ต้องเรียนแบบเขานะครับ โอ้โหเบาหน่อยครับ เจ็บหน้าแข้งครับ โอ้โหเบรกเบรกเบรกทดสอบระบบ
ค่อยหยอด
เบรก โอ้โห ตรงนี้ชันครับ ดูล้อครับ โอ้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  โอ้โหลงข้างทางไปแล้วครับ เรียลลิตี้เลยฮะตอนนี้ไปแล้วหนึ่งลายครับโอ้ จอดช่วยเหลือเขาหน่อย จอดช่วยเหลือหน่อยจอดช่วยเหลือหน่อย จอดช่วยเหลือเขาหน่อยครับ เข้าข้างทางก่อนครับ
โอเค
พี่ยกให้หน่อย เร็วเกินนะพี่
โอ้โห นั่นมันเป็นอันนี้ไง พวงมาลัยเท้าไง
มันเป็นโค้ง
โอเค ขึ้นไปนั่งครับขึ้นไปนั่งครับ
ตัวตก
โอเคไหมครับโอเคไหม ครับค่อยๆไปนะครับ
เดินเบรกนะครับเพราะว่าน้องมันไม่ใหญ่ครับ
ไปต่อครับ
เลิกแล้ว
โอ้เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ สุดยอดครับ ที่ตกข้างทางไปหนึ่งราย ตอนนี้เอกนดายกำลัง ไปต่อแล้วนะครับ โอ้ยเบาครับเบาครับ โอ้โหโอ้โห เบานะครับเบานะครับ โอ้โห โอ้เป็นไงฮะขับน้ำมันไหมฮะ
ข้างเดียวครับ
โอ้โห เดี๋ยวครับผมจะตกรถละ โอ้ยสุดยอดแท้ๆ โอ้โห ฟอร์มูล่าชาวดอยนะครับโคตรเฉียวเลย โอ้โหโอ้โหไม่ต้องดิฟครับพี่ไม่ต้องดิฟโอ้โหไม่ต้องดิฟครับ ผมจะตกรถแล้ว เดี๋ยว
ต่อท้ายนะครับต่อท้ายนะครับดีมากครับ
รอดตายแล้วครับ โอ้โหอะไรจะขนาดนี้ครับ ลุ้นระทึกมากครับ
ใส่แบตใส่แบต
สายแบตลักดิ โอ้สนุกสนานครับที่ม่อนแจ่ม
อยากเล่น
เล่นไม่ได้ลูกอันตราย
เป็นไงครับ
โอ้โหโคตรเสียวเลยครับพี่ ผมนึกว่าผมจะเสียชีวิตซะแล้วนะฮะ
ไม่อยากถ่ายอยาก
โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไป คลิปนี้อยู่ที่ม่อนแจ่มนะครับ